สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำโทร 02-348-3333-5 สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลนายวิสุทธิ์ไชยณรุณบอกถึงกรณีศาลจังหวัดนราธิวาสออกหมายจับพลเอกพิศาลวัฒนวงษ์คีรีสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกรณีไม่ไปขึ้นศาลพิจารณาคดีเหตุการณ์สลายการชุมนุม ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสปี 2547 ว่าเมื่อเดือนที่แล้วทราบว่าพลเอกพิศาลไปรักษาตัวอยู่ต่างประเทศแต่ไม่ทราบว่าไปที่ไหนซึ่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 บัญญัติไว้ชัดเจนว่าช่วงของการประชุมสภาการจับกุมคุมขังประธานสภาจะต้องนำเข้าสู่การพิจารณาเพื่อให้สภาอนุมัติก่อนถึงจะจับได้แต่พลเอกพิศาลไปต่างประเทศก่อนหน้านี้แล้วและไม่ได้อยู่ในสภาซึ่งตามรัฐธรรมนูญมาตราดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นพลเอกพิศาลหรือใครก็แล้วแต่ถ้าอยู่ในประเทศไทยก็ไม่สามารถจับกุมคุมขังได้ต้องขออนุญาตก่อนเว้นเสียแต่ว่าคนนั้นถูกฟ้องไปแล้วมอบตัวแล้วและประกันตัวออกมาศาลสามารถเรียกได้ วันนี้ผมไม่ทราบท่านพิศาลไปอยู่ที่ไหนเขาไม่ได้บอกผมผมมีหน้าที่เป็นวิปก็ตามสสมาลงคะแนนแต่เรื่องการดำเนินการทั้งหมดผมคิดว่าอยู่ในอำนาจของศาลแล้วว่าจะพิจารณาอย่างไรผมไม่ได้เอารัฐธรรมนูญมาอ้างเพื่อที่จะปกป้องท่านพิศาล ไม่ว่าใครไม่สามารถยิ่งใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญเพราะเป็นกฎหมายสูงสุดที่จะต้องยึดตามนี้ดังนั้นถ้าใครทำนอกเหนือก็ถือว่าผิดรัฐธรรมนูญและตามรัฐธรรมนูญไม่ใช่จะไปช่วยใครเพราะบัญญัติไว้แบบนี้ซึ่งพูดถึงหลักการไม่ใช่ท่านพิศาลเพียงคนเดียวหากอยู่ในระหว่างสมัยประชุมการจับกุมคุมขังต้องผ่านสภาก่อน นายวิสุทธิ์ยังบอกถึงการพิจารณากระทู้ถามสดด้วยวาจาของนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนเกี่ยวกับคดีตากใบเมื่อวันที่3ตุลาคมที่ผ่านมาว่าถ้ามองการอภิปรายในฐานะคนนับถือศาสนาพุทธตนก็รับไม่ได้เพราะต้องดูว่าพูดไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมาและการออกหมายจับพลเอกพิศาลก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมการที่เอามาปั่นในสภาแล้วด่ากันอย่างนั้นมันดีหรือไม่และก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ตากใบต้องดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างบางทีคนที่เกิดหลังเหตุการณ์ที่ผ่านมา 20 ปีฟังแล้วอาจเกิดความแตกแยก วันนี้ควรพูดเรื่องแก้ปัญหาปากท้องเรื่องน้ำท่วมก่อนดีไหมในเมื่อศาลออกหมายจับแล้วต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมเราไม่มีหน้าที่ไปจับใครและไม่ควรที่จะไปแทรกแซง เวลาอภิปรายก็ไม่ควรทำถึงขั้นให้คนฟังสับสน จริงๆผมชื่นชมนายรังสิมันต์แต่ก็ไม่ทราบว่าถามไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้คะแนนเสียงหรือเกิดความแตกแยกในประเทศชาติบ้านเมืองซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากไม่อยากให้เรื่องนี้ลุกลามบานปลายเพราะจะเกิดความเสียหายได้อย่าไปกลัวว่าพรรคเพื่อไทยจะเสียหายเพราะเรื่องนี้ผ่านมานานแล้วไม่อยากรื้อฟื้นซึ่งเป็นความเจ็บปวดของทุกฝ่ายไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ มูลนิธิผสานวัฒนธรรมรายงานว่าศาลนราธิวาสได้ออกหมายจับพลเอกพิศาลวัฒนวงษ์คีรีอดีตแม่ทัพภาค 4 และสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในคดีสลายการชุมนุมหน้าสภ.ตากใบ เหตุมีพฤติการหลบหนีหลังทนายโจทยื่นคำร้องขอให้ศาลออกหมายจับ โดยหมายจับได้ลงวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ก่อนหน้านี้
ผู้สื่อข่าวไบรท์ทีวีประจำจังหวัดนราธิวาสรายงานวันที่ 12 กันยายน 2567 ศาลจังหวัดนราธิวาสเวลา 11 นาฬิกาผู้พิพากษานั่งบัลลังก์พิจารณาคดีศาลจังหวัดนราธิวาสนัดจำเลย 7 คนในคดีตากใบมาสอบคำให้การหลังจากเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2567 ศาลจังหวัดนราธิวาสมีคำสั่งรับฟ้องในคดีอาญาตากใบในข้อหาฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่นและร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวซึ่งครอบครัวผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ 48 รายเป็นโจทยื่นฟ้องจากเหตุสลายการชุมนุมที่หน้าสภ.ตากใบอำเภอตากใบนราธิวาสเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2547 โดยมีการเคลื่อนย้ายผู้ชุมนุมขึ้นรถทหารไปยังค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีในลักษณะให้นอนซ้อนกันทำให้มีผู้เสียชีวิต 78 รายจากการขาดอากาศหายใจและ 7 รายเสียชีวิตจากการสลายการชุมนุม ศาลเห็นว่าคดีมีมูลตามที่โจทยื่นพยานหลักฐานและมีเหตุสลายการชุมนุมและการเคลื่อนย้ายเกิดขึ้นจริง ศาลนัดเวลา 9 นาฬิกาแต่เมื่อถึงเวลา 11 นาฬิกาศาลแถลงว่าศาลได้สอบถามจากทนายความจำเลยที่ 8 และ 9 ที่มาศาลทราบว่าไม่สามารถติดต่อจำเลยได้ตั้งแต่วันที่ศาลมีคำสั่งฟ้องจึงไม่ทราบว่าจะให้เป็นทนายต่อไปอีกหรือไม่และศาลได้ติดต่อไปก็ไม่สามารถติดต่อได้เช่นกันศาลจึงมีคำสั่งออกหมายจับจำเลยที่ 3 ถึงจำเลยที่ 6 และจำเลยที่ 8 และจำเลยที่ 9 ส่วนจำเลยที่ 2 พลโทสินชัยนุสถิตอดีตรองแม่ทัพภาค 4 ศาลยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องและจำเลยที่ 7 พันตำรวจเอกภักดีปรีชาชนอดีตรองผู้กำกับการสภ.ตากใบซึ่งปัจจุบันเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีศาลยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเช่นกัน ประกอบด้วยจำเลยที่ 3 พลเอกเฉลิมชัยวิรุณเพชรอดีตผู้บัญชาการพลร.5 ปัจจุบันอายุ 73 ปีจำเลยที่ 4 พลตำรวจเอกวงกตมณีรินทร์อดีตผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าปัจจุบันอายุ 73 ปีจำเลยที่ 5 พลตำรวจโทมาโนชไกรวงศ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ปัจจุบันอายุ 77 ปีจำเลยที่ 6 พลตำรวจตรีสมหมายพุทธกูลอดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตากใบนราธิวาสปัจจุบันอายุ 70 ปีจำเลยที่ 8 นายศิวะแสงมณีอดีตรองผู้อำนวยการกองอำนวยการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้และอดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทยปัจจุบันอายุ 78 ปีและจำเลยที่ 9 นายวิชมทองสงอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสปัจจุบันอายุ 78 ปี สำหรับจำเลยที่ 1 คือพลเอกพิศาลวัฒนวงษ์คีรีอดีตแม่ทัพภาค 4 ปัจจุบันอายุ 74 ปีซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจึงได้รับความคุ้มกันตามรัฐธรรมนูญมาตรา 125 และยังอยู่ระหว่างสมัยการประชุมสภาผู้แทนราษฎรศาลไม่สามารถออกหมายจับได้และจับกุมไม่ได้ศาลจึงทำหนังสือด่วนที่สุดส่งไปยังประธานสภาผู้แทนราษฎรและสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขออนุญาตจับกุมจำเลยที่ 1 และมีหมายเรียกพร้อมมีหนังสือด่วนที่สุดให้จำเลยที่ 1 แจ้งว่าศาลนี้ได้ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 125 ขอให้จำเลยที่ 1 แถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อสละความคุ้มกันและเดินทางมาศาลในนัดหน้าซึ่งศาลลงนัดวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ส่วนจำเลย 6 คนที่ถูกออกหมายจับให้ตำรวจฝ่ายปกครองและตำรวจศาลสามารถมีอำนาจจับกุมได้ทันทีที่พบตัวภายในอายุความถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ที่จะถึงนี้ ด้านนายรัศดามนูรัศดาทนายความของญาติและครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตากใบบอกว่ามีครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บรวม 48 รายเป็นโจทยื่นฟ้องเหตุการณ์สลายชุมนุมที่หน้าตากใบได้เข้าร่วมฟังการไต่สวนจำเลย 7 คนที่ถูกออกหมายเรียกเพื่อเข้าให้คำให้การที่ศาลจังหวัดนราธิวาสในคดีดังกล่าวหลังจากศาลจังหวัดนราธิวาสรับคำฟ้องในคดีอาญาตากใบและแจ้งความจำเลยทั้ง 7 ในข้อหาฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าผู้อื่นรวมถึงร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวโดยหลังร่วมรับฟังเปิดเผยว่าในวันนี้จำเลยทั้ง 7 ไม่ได้เดินทางมาร่วมให้ปากคำไต่สวนแต่อย่างใดมีเพียงตัวแทนจำเลยที่ 8 และ 9 ที่มาร่วมสังเกตการณ์แต่ไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์มายื่นแต่อย่างใดโดยจากที่จำเลยทั้ง 7 ไม่เดินทางมาร่วมไต่สวนเพื่อให้การในครั้งนี้ศาลจังหวัดนราธิวาสจึงได้ดำเนินการออกหมายจับจำเลยทั้ง 6 คนยกเว้นจำเลยที่ 1 เนื่องจากมีรัฐธรรมนูญการเป็นสสซึ่งศาลจังหวัดนราธิวาสได้จัดทำหนังสือไปยังรัฐสภาเพื่อยกเลิกการคุ้มครองให้จำเลยสามารถมาให้ปากคำกับศาลจังหวัดนราธิวาสซึ่งในวันที่ 15 ตุลาคมนี้จะมีการนัดไต่สวนและติดตามคดีเพิ่มเติมหลังจากดำเนินการออกหมายจับแล้วก่อนจะหมดอายุความวันที่ 15 ตุลาคม 2567 นายรัศดากล่าวเพิ่มเติมว่าอยากเรียกร้องให้จำเลยทั้ง 7 มาแสดงตัวเพื่อชี้แจงและสร้างความกระจ่างให้กับประชาชนเนื่องจากประชาชนต่อสู้และรอคอยความยุติธรรมมาตลอด 20 ปีซึ่งเมื่อเทียบกับตอนชาวบ้าน 59 คนที่โดนฟ้องทุกคนยังมาศาลเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ถือเป็นความจริงใจในขั้นต้นหากจำเลยหลบหนีไม่มามอบตัวรอจนกว่าคดีหมดอายุความทั้งหมดก็จะยังเป็นจำเลยในใจประชาชนรวมถึงทั่วโลกที่เกิดความไม่เข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการสิทธิมนุษยชนเพราะจำเลยทั้ง 7 ล้วนเป็นผู้เคยดำรงตำแหน่งในระดับสูงอีกทั้งบางคนยังอยู่ในระดับการบริหารประเทศอย่างไรก็ตามไม่เดินทางมายังศาลจังหวัดนราธิวาสพร้อมกันของจำเลยทั้ง 6 คน ทั้งที่มีการรับหมายนัดทั้งตัวและมีผู้รับจดหมายแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องทบทวนถึงเจตนาแต่ขอให้นึกถึงจิตสำนึกและเป็นเรื่องสำคัญเพราะเหตุการณ์ตากใบมีทั้งคนตายและคนเจ็บต้องมีผู้รับผิดชอบในส่วนของโจทก์ไม่ว่าศาลตัดสินอย่างไรทุกคนน้อมรับแต่ขอเรียกร้องให้ทุกคนมาแสดงตัวมารับทราบถึงสิ่งที่ตนได้กระทำไว้